ฝนตกฝนตกเข้าร่มกันดีกว่าบ่สิถามอยู่ว่าแม่นฝนบ่
แม่นตั้งแต่พูดแล้ว นี่
โอ้ย
เอาครับพี่น้องครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด subscribe ด้วย
มาดิ พอมาแหงหาว
ฮัลโหล ฮะ
สวัสดีค่ะก่อนพอมาแหงหาว
จ้าจ้าสวยนะ
สวัสดีค่ะก่อน เร็วค่ะตาแหนม ค่ะตาแหนมบางยังเนาะ
สวัสดีครับพี่น้องครับนะครับ
สวัสดีค่ะจ้าสวยก่อน สวัสดีค่ะ
นี่ พาไปฝนมาเล่น
จ้าสวย
ของเล่นพี่น้องครับ
แล่นไปแล้วรอบนึง
อยู่สวน
วิ่งไปแล้ววิ่งไม่แม่นรอบนึงหรอกแล่นไปหาสางก็แล่นกลับมาหอดเนี่ย เหนื่อยแล้ว
เจอช้างเปล่า
เจอช้างไหมพ่อถาม เจอค่ะ
เออ
กำลังสังเกตอยู่กำลังแนมเมืองหมู บีบบีบบีบ
อืม
ปีบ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 
มาดิเดินเล่นไป
ไปไหม
เดินเล่นดีกว่า
ไปเดินเล่นพ่อพาไปเดินไปวิ่งสวนสนาม
เออ <coughs> มา
ไปวิ่งสนามหญ้าไป
โอ้ยประเภทปาก
ไปวิ่งไปทางนู้นวิ่งไปหาน้องหนู ไปเลยไปเลย วิ่งไปเลย
จับอะไร
จับแขน
มือดำปีลี
โอ้ยมือพ่อดำไม่จับหรอกป้าวิ่งปะ
ไปไปไป
พ่อมาจำ
อืม
มือพ่อดำจังเลย
ไปไหน
ไปวิ่ง น้องจะไปวิ่ง จับละแก้มทางไป สิไปเล่น
คนหลายฮะ เป็นวันหยุดนะครับพี่น้องครับ
เห็นเขาเกงแขนกับเกง
เด็กใหม่ มันเล่น
เอ้าวิ่งทำไมล่ะเขายังวิ่งเลยปะ
นี่เดินขึ้นสะพานนี่ครับ
นี่วิ่งไปทางนี้ วิ่งไปเลย หนึ่งสองสาม
ไปบนเดินขึ้นสะพานนี่เหรอ
คนจะวิ่งเนี่ยเอาวิ่งตาม
โอ้
พ่อวิ่งหน่อย
วิ่งเลย
กำลังกาย กำลังกายกัน
ไปฝนมาเรียนออกกำลังกายนะครับ อากาศดี นะครับ ผมมีแดด บรรยากาศครึมๆนะครับ ไปฝนมาเรียนออกกำลังกายเซยตุ๋ยเลย
น้องมอง น้องมองดูหนู น้องมองดูหนู แต่คนยิ้ม ยิ้มแฉ่งเลยเอาสตาร์ทถิ่มเนาะ ใช่เหรอ จะปีนกินอะไรเอาจากสตาร์ทถิ่ม ตัวต่ำๆ โอ้ยตัวท้องหัวยังเหลือแบบนั้น เป็นสั้นเลยค่ะ
เนาะ
เป็นสั้นเลยค่ะ
เราก็สิเนี่ย
เสียบอยู่ได้เหมือนเนาะ อุ้ยเจียวเขาก็มีได้ เอาดีหน่อยมีสองเลยสามเลย
ปวดผู้
นี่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  เอาไหม เอาไหม
เอ๊ะ
มา อาหารปลา แม่นบ้านอ่ะ
ขนม
ขนมใส่ในถุง
นะ
ฮะ
ขนมข้นเนี่ย
อะไรลูก ขนมไหนนู่นแม่ว่านู่นไม่ใช่นี่นะ เอานั่นไงข้างหลัง
เอาวิ่งวิ่งวิ่ง
มาวิ่งมาวิ่งมา มายังไงมา
บรรยากาศเป็นนะครับ
ทำไหนก็พักพักพักจริงๆ พักแบบหยุดเลย หยุดเลย พ่อก็วิ่งตามตูดมา
อืม วิ่ง เอาวิ่งไปวิ่งไปเร็วๆ ไปวิ่งไป เป็นบรรยากาศไปหน่อยครับนะครับ เนี่ย
เบิ่งเบิ่งสุก เต็มต้นเลย
โอ้ยดอกแค
ไอ้บ้าอันหมู
ฮะวิ่งดิวิ่ง
มือยังไงมือ
ให้แม่อุ้มแล้ว
เหนื่อยซะแล้วโอ้ดอกแค่นะเต็มต้นนะ
ไปเดินเอาก็ได้ปะ
เอามาขึ้นตรงนี้ขึ้นสะพานตรงนี้ละ ไปขึ้นสะพานแล้วไป
เนาะ
ขึ้นสะพานขึ้นสะพานมาแล้ว
เดี๋ยว จับหน่อยก็ได้
จับขึ้นสะพานหน่อย จับสองคน
เดี๋ยวพ่อจะไปล้างมือ
ฝนสีมาบ่
ล้างมือน้ำไหลพอ
ไหลฉีดระหว่างน้ำมันออกมาข้างนอก
ทำไมอ่ะ เดี๋ยวล้างมือกันไปนะครับ อู้อะไรอยู่ อู้มีหอย อู้ยดอกแค มันอยู่ในสวนนะผมมีคนเก็บ ผมมีคนเก็บไปกิน นี่นะโอ้คึมๆคือฝนตกด้วยพี่น้องเลย ฝนเบิ่งดอกแค่ตัวเดียว นี่มันสวนอะไรอ่ะ
กระโดดกระโดดกระโดด
ดูปลามาแล้วเหรอ
กูดูแป๊บเดียวเขาถามหาอาหารน้องปลาอยู่ไหน
ไม่มีครับ พรุ่งนี้ก็ได้พรุ่งนี้ค่อยให้อาหาร มืดคือฝนสิตกนั่น
อ้าวพิมพ์แล้ว
แม่นฝนมาแล้ว
ฝนตกฝนตก บ่มีหมวกนำ ฝนตกฝนตกเข้าร่มกันดีกว่าบ่สิถามอยู่ว่าแม่นฝนบ่
แม่นตั้งแต่พูดแล้ว
โอ้ย
เอาครับพี่น้องครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด subscribe ด้วยพี่น้อง
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายน้องจุ๊บ
วันนี้ฝนแล้วพี่น้อง
บ๊ายบายน้องจุ๊บ
ฝากกันคลิปหน้าคลิปใหม่นะครับผม ไปแล้ว